คนฟังเอ๋ย อันว่าคนเฮานี่แนวสงสัยมันมี เรียนไปได้บ่จบงาน เรียนแต่เกิดจนตายยังสงสัยอยู่บ่แล้วจนตายถิ่ม จังแม่นเศร้า คน เฮาเออ คุยนอ โอ้ย ลันนา พี่น้องเอ๋ย อันนี้จังสังขารนี่ไผคือกันมันบ่แน่เกิดแก่เจ็บตายบ่สบายเจ็บป่วยไข้ผลสุดท้ายหากแม้นตายชีวิตคนทั้งค่ายหมายสู่ต่อความเป็นจริงอิงบุญกรรมไผมัน หากบ่ทันเห็นหูผู้จังหนึ่งหยิบเอาบุญมาหน่อยเกิดเขาเดียวได้กับเตาผู้จังหนึ่งเอาบุญมามากล้นอยู่จนเฒ่าแก่ตายสงสารหลายแต่ชีวิตน้องอ้ายสมนอนป่วยอยู่โรงพยาบาลแสนสิทรมานทุกป่วยเป็นอยู่เดียวนี้ผู้บางคนบ่มีดีขึ้นได้เจ็บป่วยหลายขึ้นกลัวเก่าญาติได้นั่งกอดเขามีแต่ห้องทำให้ สิขอไว้จากผู้ใดความเจ็บตายมันหากขอบ่ได้ไผก็ป่วยไปตามกรรมบุญไผทำกรรมไผ มัน สิจองดึงในข้าวนี้อุกเต็มที่มีแต่นอนคอยท่าวันเวลาสิหายป่วยหรือสิมุดมอดมวยตายแพ้จากกันความเจ็บตายว่านั่นมันบ่ห่างไกลหนีมีแต่แขนคอเฮา หากบ่วางลงได้สิไปเหนือหรือใต้ฮอดแดนแก้วเมืองไส้งอนความตายติดอ่อนตอนตามสนบ่ปล่อยว่างมือใดน้อลมหายใจเหมือดจากร่างวิญญาณห่างไกลหนีเพิ่นว่าตายเป็นผีธาตุสลายมาลายมางร่างกายคนเปรียบคือกันกับเฮือนห้างเฮือนบ่มีคนสร้างสองสามปีกะกูล้นร่างกายคน ลมหายใจออกจากร่างสองสามมือกะเน่าเหม็นเอ็นและเนื้อก็ต้องเปื่อยไปตามกาลอันสังขารของคนเฮาบ่เที่ยงจริงนอท่านมือวันวันยังได้พากันเว้าคุยจา พามวลซืนฮอดกลางคืนผัดแม่นมุดมอดมอยตายจอยบ่ยัง คนฟังเอ๋ยในโลกนี้บ่มีหยังอยู่ยังตั้งเที่ยงคือความตายบ่ว่าหญิงหรือชายกะดังกันนอลุงป่าความตายหนอล่ออยู่นาวันเวลา มันมาไหลมัจจุราชเหนือกว่าไผ คนเกิดใต้ลุ่มฟ้าต้องตายแท้คู่สู่คนไผกะหนีบ่พ้นการเกิดแก่เจ็บตายนายหัวเรือของเฮา แม่นบาปบุญเด้อลุงป่าคันผู้ใดทำบุญสร้างแปลงหนทางไว้ใครแน่ผู้ทำบาปผัดแห่งแย่สิลงหม้อแผ่นแดงเดี๋ยวนี้บาปบุญกรรมผัดแห่งแย่งหยาดแย่งเฮาไปแล้วแต่กรรมไผมัน สิแบ่งกันนอป่าบุญสิพาเฮาข้ามเอาเวจีถึงฟังส่วนว่าบาปเป็นผู้ลังดึงไว้จ้องไปสัวสิมมโอขาได้มันอยากยิ่งแสนเข็นเป็นพอกรรมหรือเวรมันจองดึงเอาไว้ผู้บางคนบอกเคยได้ไปฟังธรรมนำเพิ่นมีแต่เพิ่นอยู่บ้านกวยหลานน้อยอยู่เฮือน คนเฮาเอ๋ยแสนสิทุกข์ยากเยื่อนให้เพียรพำภาวนารักษาศีลกินทานมันทำทุกแรงเศร้า อย่าไปเมาไหลถ่อนหัวจนฟ้อนอยู่ในอูเจ้ากวยอยู่สู่มือบ่มีพ่อตอนอุ่นซื้อว่าบุญบุญนี่มันบ่ไปลบลี้อยู่ใส่อูของยายนั่นแม่นสายกวยคนแล้วก้อมนอนเด้อป่าอย่าได้ของค่อยท่าพลาบุญจากสายอูเจ้านอนกวยอยู่บ้านบุญสีได้บ่อนใดตัดสินใจให้ได้ไปเข้าวัดฟังธรรมรักษาศีลเป็นประจำพำเพียรเอาไว้อย่าได้ไล่ลืมถิ่มของธรรมพระเจ้าเก่าเฮานี่เท่าแก่แล้วหวังสีสนห่มใด ยับเข้าไปใกล้ๆใต้ห่มของศีลธรรมอย่าหลงน้ำตัณหามันผูกคอเอาไว้อย่าได้หลงทางเยินเดินทางเข้าในป่าตายังใสส่องแจ้งกลับมาสนห่มพระธรรม บอนมันสุขเลิศล้ำกำเกิงเมืองแม่นแดนสวรรค์ยังคอย แดนสวรรค์ยังคอยเฮา ผู้สุคนอยู่เด้อป่าตั้งใจสาในวันนี้วันต่อไป อาจไล่คา ผู้ฟังเอ่ ย มัจจุราชมันตามหา มัจจุราชตามเข็นฆ่า ทุกวันมือ บ่ว่าไผ ไทยเฮาเออ โอ้ยนอ สู่คน นอ
มาพี่บัดเนี่ยมาพี่บัดเนี่ย นั่งจันนั่ง โอ้ย <laughs> อาจารย์เป็นสายนั่ง เพิ่นนะสายเอง มันธรรมดาเลยนะ สายนั่งก็เป็นนั่น นั่งเลยนะ
Win the frog of war สำคัญมาตาย
อืม
The Germans were intercepting communications.
The
The Germans have no idea what
อืม
The Germans have no idea what they were saying.
อืม
เอาอยู่จะได้คุย
เอามาหนึ่งเด้อโอยเด้อ สองหมอนนั่นเอง อืมสองหมอน เบียร์กินเบียร์แค่ กินเบียร์แค่ กินเบียร์
ผู้ผู้หันหน้ามามัน
ไปก็ต้องตั้งใจ กินเบียร์แค่
เอาเป็นเอาวิดีโอด้วยดิ ออกออกเฟซด้วยดิ
โอเคนะ
ไฟใหม่ไฟไฟ
ดูกิน กินเตอร์กี้หรือกินหนู นี่มันดูอินเดียแค่
ถ้าสั้นก็จะกิน
<laughs>
ที่ดี
Instructions shoot the coin stop to start the game.
ถ่ายวิดีโอก็ได้
ตายแล้วกำลังถ่ายอยู่
เดี๋ยวกูไว้ถามมาพี่
ถ่ายวิดีโอ
อืมเอาเนี่ยว่าเนี่ย มีอย่างก่อนอินเดียแดงบ่นี่
ซื้ออีตานี่ซื้อ
นี่ อ่ะ
ฮะ
อินเดียแดงอินเดียแดง
อันนี้ กูหันหน้ามา
นี่บ่
อืม
เออ
ซื้ออีตา
กูจะส่งให้
นี่บ่ ซื้อเมืองบ่นี่
The general was one three regional
อ๋อ
chief of the nation.
เนี่ยที่แปลว่า
Tear tears เอาว่าอันนั้นเป็นน้ำตา น้ำตาไหล
มีอินเดียตาย
Chateau River Long Walk and
มันยาง
มี tears น้ำตา ความเจ็บซ้ำนะ ความเจ็บซ้ำเข้ามาความเจ็บซ้ำโอ้ปึ้มอันนี้
อืม
ปึ้มอันนี้พันแปดร้อยสามสิบสอง ปึ้ม พันแปดร้อยสามสิบสอง
ไปเข้าไปได้ เข้า โอ้หมอนี่อันนี้จะเก่านี่เนาะ ตัวนี้โอ้แบบ เก่าๆเนาะ อ๋อ เอา โอ้ยตื่น ตื่น
อันนี้ได้ปุ๊โอ้ปืนกับอัน
อืม
อันกับยนต์ เออ
โอ้ เนี่ยนะมองเขามาหม่องลงโทษนะ
อืม
Crime and punishment เขาลงโทษยังสิแขวนคออยู่บ่
อืม เห็นบ่
โอ้หมอนั่นนางย้ำข้างในพวกนั้น
อืม ตื่นดวงญาณ
หมอนั่นนางย้ำข้างใน นางเบิ่งนี่ปืนคนเยอะ
โอ้บักไล่บักไล่คือว่าเอาดีแท้บักไล่ อ๋อ
น้อยเฮ็ด this is ของน้อย วิธีแรกที่น้อยเห็น น้อยซื้อของ มันเปิด บ้านมันเฮ็ดใส่ทอดนี่แหละเป็นวิธีแรกที่เฮ็ด
มันเป็นอะไร
มันมันมันจะเป็นอะไรอันนี้มันเป็นติดกันเลยใช่ไหม
ใช่
ใส่กาว ใส่กาวเห็นไหม มันติดกัน แค่นั้นมันติดกันเลย แต่ว่าเอาเอากาวเอา กลูมันติดข้างใน แล้วบ่ให้มันอันนี้ลมบ่ให้มันมีลมมันบ่มีลมมัน
นี่เป่า
เป่าโทษโทษ โทษ มันเป็นห้อย